สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับแมนจะมีที่ดินวิวเขาสวยๆอำเภอสีคิ้วมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับการเดินทางก็ง่ายสะดวกสบายนะครับผมตามถนนลาดยางแล้วก็ถนนคอนกรีตเข้าในตัวหมู่บ้านเข้าในแปลงที่ดินครับและที่สำคัญครับที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้มอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอิน แล้วก็จะใกล้ตัวเมืองสีคิ้วนะครับเพียงแค่ 10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับผมถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวแมนจะพารับชมการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้กันเลยครับ สำหรับถนนลาดยางเส้นนี้ครับจะเป็นถนนลาดยางหมายเลข 3032 เชื่อมตัวเมืองสีคิ้วไปหาคลองไผ่หรือว่าออกลำตะคองได้นะครับและตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางในชุมชนกว้าง 8 เมตรครับต่อด้วยถนนลาดยางก็จะเป็นถนนคอนกรีตจนไปถึงหน้าแปลงที่ดินครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ติดถนนลาดยางก็คือแปลงนี้นะครับที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงน้อยตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ 5 ไร่ติดถนน 2 ด้านด้านหน้าจะเป็นถนนคอนกรีตเส้นนี้ครับส่วนด้านข้างจะเป็นถนนดินนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ไร่นะครับเป็นต้นทางเข้าหมู่บ้านหนองแวงน้อยครับห่างจากเพื่อนบ้านหลังแรกนะครับประมาณเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับบรรยากาศดีมากๆครับการเดินทางก็สะดวกสบายเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนบ้านไร่บ้านพักตากอากาศวิวเขาหรือว่าจะเป็นบ้านอยู่อาศัยก็ได้ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือติดถนนคอนกรีตครับทิศเหนือกว้าง 42 เมตรทิศใต้กว้าง 80 เมตรทิศตะวันออกกว้าง 225 เมตรส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 162 เมตรครับระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 290 เมตรครับผมตามรูปแปลงที่ดินเลยนะครับเขาจะอยู่ทางทิศใต้อยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 201 เซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มน้ำมันปตท.เพียงแค่ 7 กิโลเมตรครับ ห่างมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอิน 12 กิโลเมตร ห่างตัวเมืองสีคิ้ว 18 กิโลเมตร ถนนมิตรภาพสาย 2 21 กิโลเมตร หรือว่าจะเป็นตัวเมืองโคราชของเราเพียงแค่ 60 กิโลเมตรครับสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับห่างเพียงแค่ 230 กิโลเมตร การเดินทางอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ และบริเวณนี้ครับจะเป็นถนนด้านข้างแปลงที่ดินนะครับ จะเป็นถนนดินครับผม สำหรับบริเวณใกล้เคียงถัดจากที่ดินแปลงนี้ไปก็จะเป็นหมู่บ้านหนองแวงน้อยนะครับ ตรงบริเวณนั้นก็จะมีวัดมีโรงเรียนครับ มีร้านอาหารร้านค้าต่างๆครับ เป็นร้านขายของชำนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟเล็กๆครับผม ตรงบริเวณนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ 300 เมตรนะครับจนถึง 2 กิโลเมตรครับ เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านกระจายกระจายนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 100 หลังคาเรือนครับ แต่ว่าจะตีวงกว้างนะครับ สำหรับจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ มีพื้นที่มากกว่าประชากรนะครับ ผมก็เลยจะเห็นว่าเป็นพื้นที่สีเขียวค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่อนาคตครับผมแม้นว่าประชากรก็น่าจะเยอะแยะมากมาย พื้นที่สีเขียวนะครับก็จะกลายเป็นบ้านคนครับในอนาคตแล้วสำหรับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ของตัวอำเภอเมืองสีคิ้วครับที่ห่างจากที่ดินประมาณเพียงแค่ 18 กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่บ้านหนองแวงน้อยตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ร้องขายในราคา 420,000 บาทต่อไร่ครับ เนื้อที่ 5 ไร่เป็นที่ดินวิวเขาอำเภอสีคิ้วครับผม และสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ